เขาก็คน เราก็คนย่นย่อหรือ เขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสน เขาทำได้เราก็ทำได้ ใช่อับจน เกิดเป็นคน ไม่คิดสู้ดูใช่คน ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ ที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลัก นะครับ ที่มีความรักมีความศรัทธาต่อ บารมีของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ ขอเป็นสื่อกลาง ในการ ถ่ายทอดหรือว่า จรรโลงไว้ซึ่ง วัฒนธรรมที่ดีงามนะครับ เพื่อ สืบทอดต่อไป ตราบนานแสนนานนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ก็ได้มี โอกาสนำ เทพสตราเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะครับ ถ้าจะกล่าวถึงหลวงพ่อเดิมแล้วถือว่า เป็น เบอร์หนึ่ง ของเมืองไทยก็ว่าได้นะครับ โดยเฉพาะ เทพสตราของท่านนะครับ ถือว่าดังเป็นพลุแตกทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับ ใครๆก็รู้จักนะครับในยุคของหลวงพ่อเดิม จนสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนะครับ แม้ว่าท่านจะ ละสังขาร ไป 70 กว่าปีแล้วนะครับ แต่ด้วย บุญบารมีของท่าน นะครับ ยังสร้างความร่มเย็น ความเป็นสุขนะครับให้กับพี่น้อง ชาวจังหวัดนครสวรรค์มาอย่างยาวนาน นะครับ จริงๆแล้วจังหวัดนครสวรรค์ก็ ถือว่าเป็น เมืองอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชธัญญาหาร นะครับ แต่ด้วยสมัยสงครามโลกนะครับ ประมาณ 2485 นะครับเขาเรียกว่าเป็น สงคราม เอเชียบูรพาอัคเนย์นะครับ หรือว่าสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ทำให้เขาเรียกว่ายุคนั้นข้าวยากหมากแพง พี่น้องประชาชนก็ ลำบากนะครับ ต้อง อพยพไปพึ่งพาอาศัยบารมีของหลวงพ่อเดิม นะครับ ก็จึงทำให้ หลวงพ่อเดิมท่านโด่งดังมากๆเลยนะครับ ในยุคนั้น เอาละนะครับ ในวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนำเทพสตราในตำนานของท่านนะครับ มาให้ พี่น้องได้ชมได้ดูได้พิจารณากัน นะครับ เล่มนี้ ความยาว 9 นิ้วรวมด้ามและฝักนะครับ เป็นด้ามงาฝักไม้นะครับ งาก็ แกะสวยงามมากๆนะครับ เนี่ย นะครับถือว่าฝีมือปราณีตมากๆนะครับ เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับเล่มนี้ เป็นนาคและเงิน นะครับนี่ตรงข้อต่อก็จะเห็นชัดเจน นะครับถือว่าเป็นมีด สากลนิยมอีกเล่มหนึ่งนะครับที่นักสะสมวัตถุมงคลก็ นิยมหากันนะครับ นี่ สวยงามนะครับเป็นไซส์ที่น่ารัก สะดวกในการพกพานะครับเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหน ก็จะสะดวกมากๆเลย นะครับ ฝักก็เป็นฝักไม้พยุงนะครับ แม้ก็จะชัดเจน นะครับเป็นแหม79ถือว่า เป็นแหมที่ นักสะสม วัตถุมงคลก็นิยมกันนะครับลักษณะแหมอย่างนี้ นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตพี่น้องนิดหนึ่งนะครับ แสงสว่างก็อาจจะชัดบ้าง ไม่ชัดบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงวัน เทศกาล สงกรานต์นะครับ ก็เป็นปีใหม่ไทยๆนะครับก็ได้มีโอกาส เดินทางกลับมาบ้านนะครับมา เยี่ยมมาไหว้ขอพรสักการะ ผู้มีพระคุณนะครับ นะครับ นี่ก็ได้มีโอกาสนำ มีดของหลวงพ่อเดิมมาด้วยนะครับ เพราะว่าผมไปไหนมาไหนส่วนมากก็จะพกติดตัวตลอด นะครับก็นำมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมได้พิจารณากัน นะครับนี่ สวยงามนะครับ ลักษณะของใบมีดรูปทรงใบมีด ถือว่าคลาสสิก ดูง่าย นะครับ เนี่ย เดิมๆมากๆพี่น้อง ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่ามีดแต่ละเล่มนะครับ พี่น้องท่านใดที่ ต้องการเช่าบูชา ก็ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับ ความรู้นำหน้าจะดีกว่า นะครับเราต้องศึกษาก่อน นะครับเมื่อเรามีความรู้แล้ว มันจะได้ไม่ต้องเกิดความเสียหายนะครับไม่ต้องไปโดนเขาหลอกว่างั้นนะครับ เนี่ย โดยเฉพาะเล่มนี้แหละนำมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมได้พิจารณากัน นะครับเป็นมีดที่ธรรมชาติ ดูง่ายธรรมชาติมาเต็ม นะครับ เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับเล่มนี้ เนี่ย เหล็กหรือว่าโลหะนะครับ ดูแล้วน่าจะมีส่วนผสม ของ โลหะที่มีความศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะปูสังขวานอน เหล็กเสาโบสถ์คานโบสถ์ต่างๆนะครับ สวยงามนะครับ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ ของ ช่างสอนมากๆนะครับเล่มนี้เป็นเสมาใบโพเต็มใบ นะครับนี่แหละ เราดูง่ายๆนะครับฝีมือของช่างสอน ไม่มีอะไรที่จะสลับซับซ้อนนะครับ เนี่ย นะครับด้ามที่มี ที่แกะงาแกะอย่างนี้ที่มีความสวยงาม ก็ พบเจอได้น้อยมากๆนะครับ เนี่ยลองพิจารณาดูนะครับ สนใจอย่างไรก็ลองทักเข้ามานะครับ <laughs> บางทีบางท่านนะครับ ว่าเทพสตาของหลวงพ่อ แพงนะครับผมก็ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม เป็นวัตถุมงคลที่ เลอค่านะครับประเมินราคาไม่ได้ มันอยู่ที่การตกลงกัน สองคนนะครับ ถ้ามีความรักความศรัทธาแล้วคุ้มอย่างแน่นอน นะครับ ด้วยบารมีของหลวงพ่อ เมื่อเราศรัทธาเราบูชานะครับ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นแก่ชีวิตเรา นะครับไม่ว่าจะ ทำมาหากิน จะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเงินทองไหลมาเทมา เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ เนี่ย ป้องกันพวก มนต์ดำคุณไสยอวิชชาต่างๆนะครับสิ่งที่ไม่ดี นะครับเนี่ย ก็พิจารณาดูนะครับ ก็บอกว่าของดีไม่มีถูกของถูกก็ไม่มีดีอย่างแน่นอนถ้าไม่ฟุกนะครับ เพราะนั้นมีดแต่ละเล่มที่ผมได้มาก็ถือว่า ผมได้มีโอกาสไปคัดสรรมานะครับตัดสินใจมาแล้วผมชอบจึงเช่ามานะครับ พี่น้องก็เช่นกันนะครับก็ลองพิจารณาเข้ามาดูนะครับ เพราะว่า ส่วนมากผมจะ ไปหามาจากชาวบ้านนะครับตามภูมิลำเนาแถวจังหวัดนครสวรรค์ ซะมากกว่านะครับ เพราะว่า บางทีบางท่านต้อง ไปเช่ามาจากเซียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมมาจากบ้านๆเลย ดูง่ายนะครับเมื่อสัมผัสแล้วก็ถือว่าสบายตา สบายใจ นะครับนี่แหละมีดที่ผมได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ดูได้พิจารณากัน นะครับ มีดแต่ละเล่มถ้าผมได้มานะครับ ถ้าท่านตัดสินใจช้าอันนี้ก็ นะครับแล้วแต่บุญวาสนานะครับเพราะว่ามีดของหลวงพ่อเดิมเมื่อเราเหมือนที่ผมบอก เรา บูชาไปแล้วนะครับ ชีวิตก็ จะโชคดีนะครับด้วยบารมีธรรมหลวงพ่อเพราะว่าหลวงพ่อเดิมก็ถือว่าเป็น พระอมตะเถราจารย์ที่โด่งดัง บารมี มนต์แก่กล้ามากๆนะครับ เนี่ย ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับผมก็ได้มีโอกาส มาทำคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้ชมได้ดูได้พิจารณากัน อย่างน้อยก็ วันละคลิปนะครับเดือนหนึ่ง30 วันก็ถือว่าเยอะนะครับถ้าได้ทำอย่างต่อเนื่องพี่น้องก็จะได้ดู ได้เข้ามาชมเข้ามาศึกษากัน นะครับ นี่แหละวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ นะครับ ทุกท่านก็ จงใช้ พิจารณาญาณนะครับผมไม่สามารถที่จะไปบังคับใครนะครับอยู่ที่ความรักความศรัทธาของท่านเท่านั้น นะครับอยู่ที่บุญ อยู่ที่วาสนานะครับเพราะว่าบารมีของครูบาอาจารย์ก็ ไม่ได้พบเจอง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะมีดที่มีความสวยงามมีความเข้มขลัง อย่างนี้ก็ ถือว่า หามากว่าจะได้นะครับก็ต้องใช้ ระยะเวลานานพอสมควรนะครับเพราะนั้น เมื่อผมได้มาแล้วก็ นำมา รีวิวให้พี่น้องได้ชมได้ดูได้พิจารณากัน นะครับนี่แหละบารมี ธรรมของครูบาอาจารย์นะครับเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เพราะว่า ในแต่ละเดือนนะครับถ้ามีโอกาสผมก็จะ ไป กราบสักการะขอพรเพื่อ เป็น สิริมงคลแก่ชีวิตนะครับเพราะว่า ต้องยอมรับนะครับ ชีวิตผมที่ เขาเรียกว่า แทบเอาตัวไม่รอดนะครับ เขาบอก50-50ยังไงก็คงไม่เหลือแต่ พอมาเจอบารมีของครูบาอาจารย์แล้วนะครับ ก็มีสิ่งปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมพบมาก็ บารมีของครูบาอาจารย์นะครับมา ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีทำให้ผม มีสุขภาพที่ดีร่างกายที่ดีนะครับ จนถึงปัจจุบันณโอกาสนี้นะครับนี่แหละด้วยความรักความศรัทธานะครับ ผมก็จะนำสิ่งดีๆมารีวิวให้พี่น้องได้ชม ได้ศึกษาได้ดูได้พิจารณากันอย่างต่อเนื่องนะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ